ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง จังหวัดยะลา ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า ไม้ฝาสำเร็จรูป เพื่อสร้างอาคารประชาสัมพันธ์ ภายในงานมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดยะลา และใกล้เคียง ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระสิทธิ์ ถาวรธรรมโม เป็นประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรยินดี สันติสุขกุล เป็นผู้แทนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และอาราธนาศีล ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภาคบ่ายคณะประธานผ้าป่า พร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญ ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตร เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรสาธิตโตแทน ท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ เพื่อนำปัจจัยที่ได้จากการทอดผ้าป่านำไปจัดซื้อไม้ฝาสำเร็จรูป เพื่อสร้างอาคารประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นอาคารเพื่อใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่จะรองรับกิจกรรมงานบุญรวมทั้งโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกค่ะ